การออกแบบสื่อวีดิทัศน์เป็นกระบวนการสร้างและวางแผนให้กับสื่อที่มีเนื้อหาเป็นวิดีโอ ทำให้เนื้อหามีความกระชับและตีความเนื้อหาได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมการสื่อสารในกลุ่มเป้าหมาย และนำเสนอแนวคิดและผลงานอย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบสื่อวิดีโอควรให้คำนึงถึงเนื้อหาที่ใช้ในการนำเสนอให้มีความเข้าใจง่ายและน่าสนใจ ใช้เทคโนโลยีและซอฟต์แวร์ที่เหมาะสมในการสร้างสื่อวิดีโอเพื่อเพิ่มความสวยงามในสื่อวิดีโอ และควรทำการทดสอบและประเมินผลการนำเสนอก่อนนำไปใช้จริง เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง ความเรียบร้อย และความสอดคล้องที่ใช้กับเป้าหมายในการสื่อสารข้อมูล